สวัสดีครับ แป๊บ ยกมือหน่อย หนูเป็นยังไง โอ้ย เปิดหอดชูชีพแล้ว เล่นขี้ตม แม่ว่าให้จับโยนลงสาเลยว่าซั่น จับอยู่บ่ ไปเดินไปทางพุ่น กลับมาดูครับ มาดู ไปเดินอ้อมไปอ้อมพุ่นไปหาแม่ ครับ แม่รออยู่นู่น ตักน้ำไว้เนี่ย จะไปล้างมือให้มัน มา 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 พอแล้ว เร็วๆ เออ มึงบรรยากาศวิวนะครับ วิวทุ่งนาเรา ภาพชัดดีบ่ มาครับพี่น้อง มา อู้ ปลากำลังหลายครับ มีปลาลูกคอกสองกลุ่มนะครับ ได้ซื้อหัวอาหารเอาไว้ เพิ่มข้าว พอแล้วลูก กลับเลยละลูก ไปล้างมือเร็วๆ กับแม่เร็ว มา จะเว้ายาก พอแล้ว เว้ายากครับน้อยๆ นี่เว้ายากยาก เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บอกแหน่ อยู่ในกระเป๋า ระวังล้มเด้อ ขาบาดเด้อ ถ้าล้มนั่น มีแต่หินเด้อ ค่อยๆ ย่างไป เดินไปเลยไม่เป็นไร มา ไผสิไปจับมือเจ้าเนาะ เอา ย่างไปพู้น มึง ไปล้างมืออยู่กันอันนั้น ฝักบัว ภาพชัดไหมครับ กระตุกไหม กด 1 ครับ ถ้าชัด กด 1 ให้นะครับ คอมเมนต์มาได้ครับผม บรรยากาศทุ่งนานะครับ ทุ่งนา บ่อเลี้ยงปลาเฮาครับ บ่อเลี้ยงปลาครับ โอ้ เพิ่นมันก็เปียกเนาะ เฮ็ดดีๆ ขี่มอไซค์คนขับก็จะเปียกนำตัวอยู่
เอาเร็ว
ๆ ไปล้างมือดีๆ อั่น ถูมือกันดีๆ ลูก ถูดีๆอยู่กลางมือน่ะ เล็กน้อยเว้ายากครับเฮ็ดจังไดดีเนาะ เล็กน้อยเว้ายากแฮงเว้ายากยากแฮงใหญ่แฮงเว้ายากนั่นอยู่แขนอีก อยู่แขนรูปนั่น
มือมันบ่ว่างฮ้อนเจ้าของก็ต้องรู้จักแน่ ว่ายามใดไล่ยามใดบ่ไล่ ด่าออกไล่เด้อล่ะ
กกตาลเนาะครับกำลังสุก สุกแล้วสุกแล้ว มีหน่วยโลนอยู่นี่ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม นี่ก็เถียงนาน้อยเฮานะครับ ชัดไหมครับภาพคมชัดบ่ครับ คอมเมนต์ได้กดไลค์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้ได้ ครับผม ครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับรับชมรับฟังนะครับผม ครับเด็กน้อยกำลังดื้อยุกสาขอบสาพุ่นครับ คนนากกใหม่ครับปลูกต้นบักม่วงกับบักพร้าวไว้นะครับ ต้นบักม่วงต้นบักพร้าว แล้วก็ข่านะครับ แล้วมื้อหน้าจะเอาหัวสิงไคมาลงนะครับ ตะไคร้ตะไคร้ครับ แล้วมีบวบนะครับมีเครือบวบนะครับ เอาปลูกบวบไปนำ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตู้เหี้ยนั่นเดินยางส้นพลอยหยัง ไปเดินไป
ไปกลัวบา
ค่อยไปถอดกวงมันมา ถอดนี่
ปูชา
ฮะ
ปูชา
อะไรปูชา
ปูชาปูน้ำบี
เหรอ
ปูชาน้ำบีอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้ก่อนเถียงก่อน
มันจำไม่ตันเลย
ภาษาอีหยังเจ้า
ภาษาเด็ก
ภาษาเด็ก
มอกำไปอ่ะ
ภาษาอีหยัง ภาษาอีหยัง